ไปไหนพี่รถ
การเป็นรอยการบุบเนี่ย
รถลกของเยอะ
ทีเนี้ยไม่เคยทำสี
หนูต้องไหว้พระก่อน
จากชลบุรีไปถึงนนทบุรีค่ะอันนี้ก็คงไม่ใช่เร่งเลยเร่งเลย
พี่ แป๊บหนึ่งพี่ออก อยากลอง
แฟนใหม่
จะบ้าเหรอ
ใช่ไหม
วันนี้ก็มาอยู่ที่เดิมฮะ เขาเรียกว่าชลบุรีเหรอวะ ไม่ได้เจอนานนะเรื่องเยอะขึ้นเรื่อยๆเราอะ ท่านผู้ชมก็จะงงไม่สวัสดงสวัสดีท่านผู้ชมครับโปรดิวเซอร์ไม่ให้ผมไหว้ครับมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นซูเปอร์ข้างล่างขึ้นเป็น Facebook ไอจง ไอ จี อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มารยาทเริ่มไม่ค่อยมีนะนานๆเจอกันทีโควิดอะพาท่านมาอยู่ที่เดิมครับ Outlet Auto โชว์รูมมือสองพร้อมศูนย์บริการวันนี้เรารีวิวรถเลยครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเป็นใครไปไม่ได้ครับ น้องป่าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่เป็นไงมีมารยาท
โอ้โหนี่เป็นไงไหว้สวยเป็นไงไหว้สวยน้องป่าเป็นใครมาจากไหนบอกหน่อย
ของปานะคะมาจากทีมงานจากรายการ Thailand Super Series ไปไหนพี่รถอยู่ไหน
ทีมงาน แหมได้ตลกซะด้วย
แหม
Thailand Super Series ก็ ที เอสเอสแข่งรถยนต์ทางเรียบ
ใช่ ใช่จะ ใช่ ใช่หลายๆคนคงรู้จักกันดีเป็นรถการแข่งขันรถยนต์ที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อืม น่า
ใช่เป็นการรวมรถไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นแบบรุ่นทั่วไปอ่าอย่างอีโคคาร์ไปจนถึงซุปเปอร์คาร์เลย
ช่วงนี้ช่วงขายไว้ นายฟังอยู่นะครับขายอร่อยมาก
ค่ะ
วันนี้พาปลามาครับไม่ได้พามาดูรถแข่ง
ค่ะ
ไม่ได้พามาทำอะไรเกี่ยวกับรถแข่งวันนี้พามาดูรถมือสอง
ค่ะ
พี่บัง เอาเพื่อนกูไปก่อน บอกมันด้วยนะไปยกสูงหน่อยเดี๋ยวนมติดลูกกระนาด
รถเตี้ยรถเตี้ย
ใช่ใช่ใช่เกี่ยวกับรถอยู่เหมือนเดิมแต่เป็นรถมือสอง
ค่ะ
ขับรถเป็นไหม
พอได้ใจเขาว่าพอได้
ชักชักชักไม่ค่อยดีละชักไม่ค่อยดีละชักไม่ค่อยดีละ
ก็ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ตอนไปซื้อรถนี่ไปซื้อเองไหม
ปกติเคยซื้อแต่รถมือหนึ่ง
อืม
แล้วก็เพิ่งมาลองซื้อรถมือสองที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เราซื้อไม่เป็นไง
อ่ะสุภาพสตรี
อ่าเราซื้อไม่เป็นแล้วเราก็ไม่เคยลองว่าซื้อยังไงก็เลยแบบตัดสินใจแบบเออขายคันนั้นดีกว่าแล้วเราลองมาซื้อคันใหม่แล้วปรึกษากูรู จะรอดไหมไม่รู้เหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าจะซื้อรถแข่งต้องปรึกษาเธอนะครับถ้ารถบ้านเธอดูไม่เป็นแต่ถ้าคันนี้มี roll bar เธอจะดูเป็นเลยนะครับ
ไม่ใช่พี่
เธอ เธอจะดูว่าเอ๊ะเอ๊ะผ่าน
ค่ะ
เอฟ เอ วะ
ไม่ค่ะ
เบอร์เบอร์ bucket seat วะนี่ ที เอส เอส นี่ผมขายให้อีกแล้วอร่อยหวานเจี๊ยบเลยเรามาดูคันนี้
ค่ะ
คันนี้เลือกเลยเหมาะกับปลามาก คันนี้เป็น BMW คันนี้เป็น X วัน สีน้ำตาลก็ไม่ได้โฉมล่าสุดแต่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะฮอตฮิต
ค่ะ อืม
ในหมู่สุภาพสตรีคันนี้เลยจับมาเหมาะกับ character ของปลาเขาข้างในเป็นสีเบจล้อเดิมทุกอย่างเดิมการซื้อรถมือสองเป็นเราเราจะกังวลอะไรบ้างถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
BMW
อย่างแรก
อ่ะ
ที่กังวลเลยนะ คือเวลาการซื้อเนี่ย
อืม
หลังจากซื้อไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาคือแล้วหลังจากนั้นเราจะ
อืม
service ยังไง maintenance ยังไงดูแลบำรุงรักษายังไงเพราะได้ข่าวว่าถ้าเป็นรถยุโรปแล้วยิ่งเป็นอย่างเงี้ยราคาจะสูงมาก
อืม อืมข้อนี้ดีมากเพราะฉะนั้นแนะนำมาถูกที่เลยเพราะที่นี่เนี่ยสมมติว่าซื้อไป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วรถเสีย
อ่ะฮะ
โทรหาที่นี่
ค่ะ
สไลด์จะไปจอดรับปลาขึ้นแท็กซี่กลับบ้านไปเขาจะพาไปซ่อมที่ศูนย์ BMW
อ๋อไม่ได้ซ่อมตามอู่ทั่วไปอะไรยังไงแต่นี่คือแบบ
เต็นท์ส่วนใหญ่ก็แบบซ่อมอู่ของตัวเองไม่ดีลกับอู่กะโหลกกะลาปลากระป๋องที่นี่ไม่
ใช่ ใช่ใช่ หรือไม่ก็แบบอือหือ
เพราะนั้นเราไม่ต้องเสียสตางค์สักบาท
ค่ะ
ก่อนออกจากนี่ไปน้ำมันเต็มถังมีจัดให้
อืม
ขัดเคลือบสี แวววับออกไปพร้อมที่จะไปเฉิดฉายที่บริษัทที่ทาวน์อินทาวน์
นี่
เจ้านายเดินลงมาจากข้างบนจะต้องว้าว ทำไมรถสวยจัง
ขอร้องอีกรอบหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวจะได้บอกว่าไปอัดเสียงแล้วก็บอกให้เจ้านายบอกอีกทีหนึ่ง
ว่าไม่เป็น อาจจะ อาจจะเจ็บคอเดี๋ยวเจ็บคอเพราะคันนี้เพราะฉะนั้นคันนี้เหมาะสมกับบุคลิกของปามากมาดูภายในกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องทีหลังภายในสีเบจ บี เอ็ม ดับเบิลยู เข้ามาอย่างนี้อยู่แล้วข้อดีของสีเบจคืออะไรดูกว้างขวาง
ค่ะ
ดู luxury แต่ข้อเสียของมันคือเลอะง่ายเปื้อนง่าย
ใช่
มือสกปรกไม่เช็ดดำง่ายแต่โดยรวม
แล้วอือฮึ
บี เอ็ม เป็นอย่างนี้อยู่แล้วสวยงามดูกว้างขวางดูสะอาดสะอ้าน
อ่าฮะ ค่ะ
รถดูจะเหมือนเล็กแต่ข้างหลังนั่งสบายมากเชิญนั่ง
โอ้โห
คือนั่งเลย
แล้วพี่ขับข้างหน้านะเดี๋ยวหนูนั่งข้างหลังโอเค
นั่งลองนั่งลองนั่งนั่ง position หน่อยอ่า
โอ้โหต้องนั่งไขว่ห้างด้วยหรือเปล่าเนี่ย
นั่งไป เออนั่งไปนั่งไปนั่งไปเออ
โอ้โหคุณนาย แล้วสิ่งที่เนี่ยตอบโจทย์คือแบบการเก็บของสำหรับผู้หญิงเนี่ยบอกเลยว่าของผู้หญิงเนี่ยโอ้โหลกลดลกของเยอะจุดเด่นของ
อืม ถูกต้อง
บี เอ็ม ที่ต้องดูมันควรดูอะไรยังไงบ้างอ่ะพี่
จริงๆเนี่ยการดูรถไม่ว่าจะไม่ว่าจะสัญชาติไหนเนี่ยดูรถใกล้เคียงกันหมด
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันหมดหนึ่งคือดู เป็นสุภาพสตรีอาจจะดูไม่เป็นว่านี่เดิมไม่เดิมดูงี้ดูที่หัวน็อต
ค่ะ อ่าฮะ
เวลามันเป็นหัวน็อตแบบนี้ถ้าเราใช้บล็อกขัน
ค่ะ อ่า
น็อตมันจะเป็นรอยถลอกถูกไหม
อ่าใช่ใช่
อันนี้มีถลอกไหม อ่า
ไม่มีเขาซื้อมาใหม่เนียนเนอะไม่ใช่
ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ เอาไม่ได้
พอมันไม่ถลอกเนี่ย
ค่ะ
เท่ากับว่ามันไม่เคยถูกรื้อ
ค่ะ
แต่ถ้าทำสีมา
อ่าฮะ
ก่อนที่เรามาถ่ายทำที่เรานั่งรถตู้มามีมอเตอร์ไซค์เฉียวนู่นนี่นั่นไอ้ทำสีเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นที่ต้องถอด
อ่าค่ะ อ่าฮะ
ไอ้การเฉียวการเป็นรอยการบุบเนี่ยเขาไม่เรียกว่าชน
ค่ะ
คนส่วนใหญ่คิดว่าห้ามทำเลยนะชิ้นเดียวก็ไม่ได้รถนะเฮ้ยกันชนก็ต้องมีทำสีมาดูคานอย่างคานเนี้ยสีมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเงาเงาเว่อร์ๆอ่ะ
อันเนี้ยเหรอค่ะ
อ่าสีดำนี่สีดำนี่
ค่ะ
นั่นหมายความว่ามันถูกชนหน้ามาถึงนี่แล้วดูเส้นเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้
อ่ะ เซตนี้เหรอคะ
อ่าเส้นเขาเรียกว่ายางซิลิโคน
ตรงเนี้ยเหรอคะอ่า
อ่า เวลาเขาเชื่อมเสร็จเขาจะเอาซิลิโคน ป้าย
อ่าค่ะ
มันยังเหมือนเดิมเพราะถ้าเกิดว่ามันถึงชนถึงอุบัติเหตุถึงหัวโช้คเนี่ยอันนี้ไม่ควรซื้อ
แล้วคือถ้าเกิดชนแล้วมันจะเป็นยังไงพี่มันจะเป็นรอยต่ออ๋อเหรอค่ะ
มันจะไม่เหมือนเดิม ป้ายยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
วิธีจุดดูง่ายๆอย่างนี้ หนูเอานิ้วลูด
อ่าฮะ
อ่า
อุ้ยโทษ
โอ้เจ็บไหมลูก
ค่ะ
นี่ตรงนี้สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อ่า
ตรงนี้เหรอค่ะ
ถ้าเกิดว่ารถเคยทำสีมาชนมาฝากระโปรงอันนี้ยุบช่างส่วนใหญ่จะเอากระดาษกาวบังแล้วพ่นสีแล้วเวลาเราลูดเราจะรู้ว่าสีเนี่ยมันจะเสมอกับขอบสติ๊กเกอร์เพราะตัวสีมันหนาขึ้น
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
อ่าแต่นี่มันสะดุดเห็นไหมแสดงว่าชิ้นเนี้ยไม่เคยทำสี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่บอกไปนี่คือวิธีการดูรถคร่าวๆ
อือฮึ
สำหรับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็รถทั่วๆไปวิธีการดูสำหรับสุภาพสตรีก็ดูได้ง่ายๆอย่างนี้แหละแต่ที่สำคัญที่สุดดูให้ตายยังไงเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายต้องหาโชว์รูมรถมือสองที่ไว้ใจได้มีการ์ด
ค่ะ
warranty มีทุกอย่างนู่นนี่นั่น ขับไปเสร็จเบื่อข้างในมันไม่สะอาดเลยอ่ะมันเริ่มสกปรกแล้วทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบ
อืม ว้าว
พร้อมกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกหนึ่งครั้งต้องให้น้องปาไปขับลอง
ค่ะ
น้องปาขับพี่นั่งไว้ใจได้ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตนั่งพร้อม
ได้ ค่ะ พร้อมค่ะ
โอ้โหท่า
หนูต้องไหว้พระก่อน
กูกลัวตอนดึงเบรกมือแล้วแขนหักใช่ไหมแขนมีอยู่แค่เนี้ย
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
อ่ะไปไปไป
โอเค หนูอยากรู้ว่า
อ่าว่า
คืออยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าการ test แบบการลองขับจริงๆในการทดลองขับเนี่ยมันควรที่เขาแบบอย่างสมมติรถใหม่อย่างเงี้ยเขาเวลาเราไป
อ่าอ่า อืม ครับ
test ตามงานอะอย่างมอเตอร์โชว์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะมีลาน test ให้ลองใช่ไหมว่า
อืม
เออเป็นแบบขับ slalom หรือขับวิธีเบรกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเป็นรถมือสองเงี้ยค่ะพี่หนูควรลอง
อืมอืมอืม อืม
test ลองขับยังไงบ้างอะ
เพราะฉะนั้นการลองรถที่ทีมือสองที่ปาจะถามถูกไหมลองยังไงให้รู้สึกดี
ใช่ใช่ให้รู้สึกว่าให้เรารู้สึกว่าใช่ว่ารถมันโอเคไม่โอเคยังไง
ลองยังไงให้รู้ว่าน่าซื้อ หนึ่งเนี่ยคือต้องเป็นเต็นท์อย่างแรกต้องเป็นเต็นท์หรือโชว์รูมที่เขาให้เราลองโดยที่ไม่ต้องวางมัดจำ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สอง เวลาลองต้องลองระยะไกลได้ คือไม่ได้ไกลแบบโหพี่คะขอลองจากชลบุรีไปถึงนนทบุรีค่ะอันนี้ก็คงไม่ใช่
พี่ แป๊บหนึ่งพี่ออกโอเคกลับมาแล้ว
อ่า เพราะฉะนั้นลองเนี่ยเราลองก็ในระยะสักห้ากิโลเมตร
อ่าฮะโอเคค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ลองเนี้ยอ่ะลองอัตราเร่งดูก่อน
ค่ะ
รถมีเสียงไหมมีเกียร์กระตุกไหมนี่นี่คันนี้เป็นเกียร์ automatic
ค่ะ
มันจะมีกึกกักกึกกักไหม
ไม่มี
อ่าไม่มี
อ่าฮะ
มีเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหม
ไม่มีมีแต่เสียงท้องหนูร้อง
ไม่ หิวอะดิใช่ไหมก็ไม่มีละประเด็นนี้คือไม่มีละจบเรื่องยาง
อ๋อ ค่ะ อ่า
ยางก็ต้องมีเสียงกันอยู่ละ
ค่ะ
ถูกไหมยางก็ต้องมีเสียงอยู่แล้วแต่ว่าดังมากดังน้อยยางใหม่ยางเก่ามันก็อยู่ที่ว่าเจ้าของเก่าก่อนมาขายที่นี่เขาใส่ยางอะไรมา
ค่ะ อ่า
ยางปีใหม่ส่วนใหญ่โชว์รูมเขาก็จะเป็นจุดขายของเขาว่าเฮ้ยยางใหม่นะที่นี่เขาเขาเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครั้งแรกนึงใช่ไหมนั่นก็คือใหม่ของเราละเราโดยไม่ต้องเสียสตางค์ละอันนี้ข้อดีสองถ้าเรามีเงินก็เราก็เปลี่ยนยาง
ค่ะ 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 อ่า
อ่าใหม่ที่เราจ่ายสตางค์ไปถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอื่นมีอะไรที่มันแก้ไขบกพร่องได้ถ้าเรา เริ่มใหม่ที่เราได้จะดีที่สุด
อือฮึ
อ่ามันจะได้เป็นรถของเราแล้วเราจะได้รู้รูทีนพอมาดูข้างในคันนี้ก็เหมาะสม
ค่ะ
ผมว่าเหมาะกับปลามากเลยนะ สุภาพสตรีเนาะเนาะเนาะ
เนี่ยพอขึ้นขับปุ๊บเนี่ย
ผมว่าเหมาะนะลุกเลิกทรงผมทรงผมนี่หลับตาเนี่ยทรงผมเดียวกับนัทมีเรียอัลบั้มแรกนะเนี่ย
ได้เลย
<laughs> รู้อายุหมดเลย <laughs> พอบอกเสร็จรู้เลยอายุหนูเท่าไหร่นะ
ข้างในก็ดี บี เอ็ม มันจะน่ารักตรงนี้มี iDrive
อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าดูโดยรวมข้างในถ้าวันนี้ปลามาเพื่อให้ผม เหมือนชวนผมมาซื้อรถ
ค่ะ
ให้ผมติ
อ่า
ซึ่งผมก็ติหนึ่งคือปุ่ม iDrive ตรงนี้มันลอก
อ่าค่ะ
ผมสันนิษฐานได้เลยเจ้าของเก่าคันนี้เป็น สุภาพสตรีเขาชอบฟังเพลงอ่ะสองที่ดูว่าเป็นผู้หญิงคืออะไรรู้ไหม mechanic อะไรตรงเนี้ยมันยังไม่พัง เพราะถ้าเป็นผู้ชายมันจะซน มันจะกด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 แต่เนี่ยชีวิตกูมีซีดีกับวิทยุแค่นั้นแล้วคันนี้วิ่งไป
เล่นนู่นเล่นนี่
แปดหมื่นหกพัน หนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลเร่งเลยเร่งเลย
อยากลอง มันนิ่งมากเลยนะเนี่ย หนูไม่ไม่กล้าขับหนูเกรงใจ
ดีไปได้เลย ถ้าถามว่าเอาเราไม่คุยเรื่องราคานะ
ค่ะ
ราคาเราตัดทิ้งไปก่อน
ค่ะ
ถ้าถามว่าน่าซื้อไหมคันนี้น่าซื้อสิ่งที่ติอย่างที่โก้บอกไปมีปุ่มถลอกนะครับสองคือภายในสีเบจอาจจะต้องให้ทางออกเลตถ้าปลาจะซื้ออาจจะต้องให้เขา
ค่ะ
cleaning
ค่ะ
ภายในใหม่เข้าไปเลยลูกภายในใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
อีกหนึ่งรอบ
อือฮึ
วิ่งไม่ได้เยอะ แปดหมื่นหกพัน ถือว่าวิ่งน้อย
ค่ะ อืม
ถือว่าวิ่งน้อย
ค่ะ
นะครับโดยรวมเครื่องยนต์ดีเซลซึ่งออกจากศูนย์แพงกว่าตัวเบนซินอยู่แล้วข้างในก็จะมี park sensor iDrive วันนี้ผู้หญิงจะชอบ เนี่ยมันสามารถเป็น Navigator ได้
อันเนี้ยแหละค่ะสิ่งที่ผู้หญิงต้องการมากเลย
ใช่ไหมแต่ที่ต้องเข้าไปอัปเดตที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยนะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะก็คือ Vehicle Information
อันนี้มันจะมีอะไรอ๋อรายละเอียดทั้งหมดอ่ะฮะค่ะ
นี่ไง นี่ไง มันก็จะบอกว่าตอนนี้ วิ่งประหยัดการเติมการกินน้ำมันอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราขับโดยเฉลี่ยอยู่สิบ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงณตอนนี้สถานะไม่มีอะไรที่บกพร่องเลย
อือฮึ
สำหรับ บี เอ็ม คันนี้คอมพิวเตอร์
ค่ะ
อี ซี ยู มันฟ้องทั้งหมดนี้จะน่าซื้อไม่น่าซื้อเดี๋ยวปารอฟังราคา
ค่ะ
จากคุณเจมส์เจ้าของ Auglet Auto
อือฮึ
ว่าคันนี้จะเปิดราคาเท่าไหร่
อืม
แล้วต้องใช้ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการดาวน์ ในการผ่อน
นั่นแหละ
และที่สำคัญดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเนี่ยมือสองเนี่ยมีปัญหาที่สุดนะ
แล้วที่สำคัญที่สุดถ้าเงินเดือนน้อยจะผ่อนได้ไหม
ค่ะ อ่ะค่ะ
เดี๋ยวไปถามคุณเจมส์
ได้ว่าได้กี่ปีด้วยใช่ไหม
ได้ได้ได้
ว่าหนูจะรอดหรือเปล่าโอเค
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
ได้ค่ะ
สวัสดีครับพี่เจมส์ครับ
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับผม
เมื่อกี้ผมพา
ครับพี่
น้องปาคุณปา
แฟนใหม่
จะบ้าเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
เขาเขาเป็นนักแข่ง
ฮะจริงเหรอ
ชิบหายเมียดูอยู่ไป เออ
นี่น้องก็เป็นนักแข่งเหรอ
เออได้ก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs>
ไปทดสอบมาแล้วไปลองอยากได้รถใหม่
ครับครับพี่ครับ โอ
อ่าผมเลือก
้
บี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง ให้เขาเลยเพราะว่าบุคลิกการแต่งตัวสุภาพสตรีมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขาเมื่อกี้ไปทดสอบ
อืม ครับผม
ไปลองขับมาแล้ว
เป็นไงบ้างพี่
ติกระจุยอะไรดีบอกดีอะไรไม่ดีก็ว่ากันตามจริงเพราะเพราะถ้าผมอวยซะทุกอย่าง
ได้ครับยินดีครับพี่
แล้วลูกค้าสนใจคันนี้เปิดประตูมาไว้ตายแล้วผมติไปสองอย่าง
อืม ครับพี่มีอะไรบ้างพี่
หนึ่งก็คือปุ่ม iDrive ลอกรถปีอะไร
อืม สองพันสิบเอ็ด
สองพันสิบเอ็ด ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อันนี้
อืม
แปดหมื่นหกพัน ถือว่าน้อยเลย
อ่าน้อยมาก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 
ถือว่าน้อยเลย เครื่องยนต์เป็นดีเซล
ครับ ครับผม
ไม่มีอะไรติสองอย่างคือปุ่มลอก
ครับผม
สองคือภายในที่เป็นสีเบจมันต้องคลีนกันอีกรอบหนึ่งประกันชั้นหนึ่งยังเหลือไหมถามว่าอย่างนี้สำหรับคนที่จะเล่นรถยุโรปเขาต้องถามคำถามนี้อยู่แล้วยอดฮิต
ประกันชั้นหนึ่งคันนี้ หมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ลูกค้าซื้อก็เดี๋ยวเราทำใหม่ตรงนั้นอยู่ดีพี่
อืม ทำใหม่อยู่ดีราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
หกแสนเก้าลดไปสองล้าน
หกเก้าเก้าก็มาสภาพนี้เลยรถสิบปีรับประกันโดยออกเลออโต้หนึ่งคือรับประกันเครื่องเกียร์
ใช่ครับ
ผมโม้น้องปลาไปแล้ว
ครับผม
ว่าที่นี่น้องปลาเคยซื้อรถมือสอง
อืม
เขาเรียกว่าเจอรับประกันเหมือนกัน
ครับ
รับประกันสุดสายตา พอพ้นปากทางไปก็ bye bye นี่แล้วเรียบร้อยเครื่องเครื่องกับเกียร์
เครื่องกับเกียร์นะหนึ่งปีสองหมื่นกิโล
หนึ่งปีสองหมื่นกิโลหรืออะไรถึงก่อนการ
เข้าศูนย์บีเอ็มเลยเป็นถังน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกหนึ่งครั้ง
เราให้คลีนนิ่งอีกรอบหนึ่ง
ใช่มีคาสปาอีกรอบหนึ่งพี่โตเอาแบบใหม่ๆเหมือนตอนออกให้อีกหนึ่งรอบ
เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำปลาก็โดดงาน จาก ที เอส เอส
ขับรถมานี่
ขับรถมานี่ มาทีไรก็โคตรคุ้ม
คุ้มแล้ว อ่าแล้วก็ยังแถม
ไม่ต้องเปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องหรอก
มันเต็มถัง
น้ำมันเต็มถัง
วันออกรถกล้องติดหน้ารถ
เออ
อ่านี่ก็เราให้ด้วยวันออกรถ
ต้องดาวกี่บาทครับ
ลูกค้าไม่มีประวัติแต่ว่าหน้าที่การงานดีอันนี้ใช้เงินพันเดียว
ไอปลาพันเดียว พันเดียว ออกรถพันเดียวถ้าเกิดว่าไม่มีเครดิตบูโรต้องถ่ายเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ใช่ ให้ดีๆหน่อยประมาณ สามหมื่น กำลังสวย
ผ่อนสูงสุดได้กี่ปีครับ
ผ่อนสูงสุดได้หกปีครับ
ไอปลาหกปี ผมว่าติดเงินมาในกระเป๋าสักสองหมื่นกำลังสวยปีดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า
แล้วใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาด้านล่างนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาถ่ายเทียน่ากับมาสด้าสามไปแล้วครับ
ไปหมดแล้วใช่
ตอนแรกบอกว่าต้องถ่ายไปแล้วเพราะฉะนั้นคันนี้อยู่กับท่านท่านเขาเรียกว่าท่านต้องรีบติดต่อมาเพราะมันไม่นานหรอกมันไปกับราคาที่เร้าใจกับสภาพภายในผมต้องบอกงี้ภายในสวยมาก ภายในสวยเลยถ้าเราไม่นับปุ่มลอก
เดิมๆใช่เดิมๆครับ
ข้างนอกคือตามสภาพ มันทำกันได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณพี่เจมากครับ
ครับผมครับผมครับ
Oh, I won't sideways. I won't.